สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับสิบล่างนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับมีเข้าและมีหลุดนะครับมาดูในส่วนของสูตรหน่วยบนหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างหน่วยล่างนะครับหนึ่งคงที่หน่วยบนหน่วยล่างหน่วยล่างหน่วยล่างหนึ่งคงที่นะครับหนึ่งกรกฎาคมตรงนี้แปดหลุดนะครับมาดูสิบหกกรกฎาคมตรงนี้หนึ่งดับมาที่สอง หนึ่งดับอยู่หนึ่งสิงหาศูนย์ดับมาที่สี่ ศูนย์ดับอยู่สิบหกสิงหาศูนย์ดับมาที่สอง ศูนย์ดับอยู่แล้วก็หนึ่งกันยาสองดับมาที่เก้า สองดับอยู่นะครับ สิบหกกันยาเก้าดับมาที่สาม เก้าดับอยู่หนึ่งตุลาสี่ดับมาที่ห้า สี่ดับอยู่แล้วก็สิบหกตุลาดับเลขสามนะครับสามไม่มาหลัก สิบล่างนะครับเลขสามนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ